แชร์มาฝากคุณผู้ชมนะคะ ไปกันที่แชร์แรกเลยเป็นแชร์เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ
ค่ะ
รถใหญ่เบียดรถเล็กค่ะ
ใช่ค่ะเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทรานะคะแล้วก็ถ่ายภาพเนี่ยเห็นกันจะจะชัดๆเลยนะคะเป็นภาพของรถนะคะที่ถ่ายโดยกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะบันทึกภาพนี้เอาไว้ค่ะดูเลนขวาสุดนะคะจะมีรถกระบะวิ่งอยู่แล้วก็รถสิบแปดล้อ เปลี่ยนเลน
โอ้โฮ
ตบไปเลยค่ะจนกระบะเนี่ยตกลงไปข้างทางนะคะ คนที่เขามาโพสต์นะคะโพสต์ใน
แล้วก็
เฟซบุ๊ก ชื่อว่าหน่อยช่างแอร์ครับค่ะ
ครับ คือแล้วก็ขับหนีไปอย่างงี้เลย
ก็ขับไปเลยค่ะ ซึ่งคนที่เขาขับรถคันนี้แล้วบันทึกภาพไว้ได้เนี่ยเขาบอกเขาพยายามที่จะขับตามไปด้วยเพื่อจะไปดูทะเบียนแล้วก็ได้ทะเบียนรถของรถพ่วงคันนี้มาด้วยนะคะเขาระบุว่าเส้นมาจากฉะเชิงเทรามุ่งหน้าไปทางแยกบางคล้ารถพ่วงสิบแปดล้อชนรถกระบะตกข้างทางแล้วหลบหนีได้ทะเบียนรถพ่วงท่านใดรู้จักกับรถกระบะคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับน่าสงสารมากๆนะคะซึ่งคลิปก็ระบุวันที่นะคะที่มีการบันทึกเอาไว้ก็คือวันที่สิบสามสิงหาคมคนที่โพสต์คลิปนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเราติดต่อไปนะคะคือคุณณัชพลวีรกุลค่ะคุณณัชพลเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปทำธุระที่อรัญญประเทศที่สระแก้วระหว่างทางคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดบนถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเทราพนมสารคามในช่วงถึงสี่แยกไฟแดงบางคล้านะคะเขาก็เห็นแล้วว่ารถพ่วงสิบแปดล้อคันนี้เนี่ยขับแซงรถกระบะซึ่งหัวรถพ่วงเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนเลนใช่ไหมคะหัวรถพ่วงมันพ้นไปแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยค่ะมันไม่ทันมันก็เลยตกเข้าไปที่รถกระบะแบบเต็มๆเลยนะคะตัวเขาตั้งสติได้ขับตามไปดูทะเบียนรถพ่วงแล้วก็แจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วเอาคลิปมาลงเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขับรถไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะคะส่วนพันตำรวจโทเฉลิมเกียรตินาคเสนรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางคล้าบอกว่าตอนนี้เนี่ยรับทราบจากทางโซเชียลเท่านั้นสำหรับข้อมูลต่างๆนะคะก็อยากให้ผู้เสียหายเดินทางไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
เดี๋ยวตามกันดูนะคะ ผู้เสียหายไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมจะได้หากันค่ะ
ค่ะ